สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็ฝากติดตามนะครับช่องทางนี้ไปด้วยนะฮะใครที่คุ้นเคยผมนะฝากกดติดตามกดกริ่งนะครับเนาะอาจจะได้ไม่พลาดนะครับเนาะอ่ะก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับสำหรับในหวยลาวนะครับในวันศุกร์เนี่ยนะครับซึ่งก็สูตรเนี้ยนะครับเนาะถ้านับจริงๆเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดศุกร์ติดติดต่อต่อกันนะครับเนาะถ้าใช้ในสูตรนี้นะครับเฉพาะในวันศุกร์นะครับเนาะอ่ะเข้ามาตั้งแต่วันศุกร์ที่แปดนะครับพฤศจิกนะก็มาดูในสูตรนี้แล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะหาศุกร์ที่แปดก็จะไปเอาในศุกร์ก่อนหน้านี้ศุกร์ที่หนึ่งนะครับก็จะออกไปที่ในหนึ่ง เก้าสามแปด ห้าหนึ่ง นะครับอ่ะนั่นแหละนะฮะเราจะหาตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวก็จะนำนะครับเลขแปด ไปบวกกับในหลักหมื่น เก้าบวกกับแปดนะครับเป็นสิบเจ็ด เพิ่มแต้ม เจ็ดเพิ่มไปก็จะเป็นแปดนี่แหละนะครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวก็จะมานะครับในทุกๆศุกร์เลยถ้าจับบวกแบบนี้ผลออก หนึ่ง สอง หก สาม สี่ เจ็ดนี่ก็มาเจ็ด เนี่ย สูตรถัดไปนะครับเหมือนเดิมบวกแปดในหลักหมื่น นะครับสองบวกกับแปดเป็นสิบ เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง ศุกร์ที่สิบห้านะครับออกไปที่ได้แปด แปด เก้า ห้า หนึ่ง สาม หกนะฮะ อ่ะก็มาในที่ในหนึ่ง นี่ ถัดไปนะครับนะก็เหมือนเดิมแปดบวกกับหลักหมื่น เก้าบวกกับแปดเป็นสิบเจ็ด นะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นแปด นี่เจ็ดกับแปดนะครับวันที่ยี่สิบสองนี่ออกไปในที่ในเก้า สี่ เก้า สี่นะครับแล้วก็ เก้า เจ็ด นะก็มาเจ็ด นี่เหมือนกันเลยนะฮะให้เจ็ด แปดมาเจ็ด เจ็ด แปดมาเจ็ดแถมยังในหลักหน่วยเหมือนกันนะครับถัดไปนะครับหางวดนี้นะไปเอาในศุกร์ก่อน นะครับหลักหมื่นบวกด้วยเลขคงที่แปดนะครับสี่บวกกับแปดเป็นสิบสองเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นในที่ในสาม นะครับสำหรับในผลวันที่ยี่สิบเก้านะครับออกไปที่ในสอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สามนะครับอ่ะก็มาในที่ในสาม นะครับอ่ะมานะครับในงวดนี้วันที่หกนะฮะธันวาเอาหลักหมื่นนะครับบวกด้วยเลขคงที่แปด ศูนย์บวกกับแปดได้แปด เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเก้า นะครับแปดกับเก้า สองตัวมาหนึ่งตัววันที่หกนี่ออกไปในที่ในเจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม หก นะครับ อ่ะนั่นแหละก็มาในที่ในเก้า นะครับเนี่ยยังไม่หลุดเลยนะฮะเนาะอ่าแล้วก็ถัดมานะครับแปดบวกกับหลักหมื่น หนึ่งบวกกับแปดนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้านะครับเพิ่มแต้มไปเป็นศูนย์ เก้ากับศูนย์นะฮะวันที่สิบสามศุกร์สิบสามนะครับออกไปในที่ในเก้า หก เก้า สี่ เก้า แปดนะครับ อ่ะก็ยังเป็นในที่ในเก้านะครับเนาะ หลังๆเนี่ยนะครับหวยวันศุกร์มีแต่เก้าเลยนะเก้าบนเก้าล่างมาเก้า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 เนี่ย นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบอ่ะนะครับ ลองดูจะมีเก้าอีกไหมเนี่ยนะครับแปดบวกกับหลักหมื่นหกบวกกับแปดเป็นสิบสี่เพิ่มแต้มไปเป็นห้านะครับวันที่ยี่สิบนี่ฮะก็ผลที่ออกนี่ก็จะเป็น นะครับในที่ในสอง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า สอง อ่ะก็มาในที่ในห้าเนาะ อืมนี่ก็ยังเป็นเก้านะอืมหรือว่าในรอบนี้นะจะจะติดเก้าไว้นะครับเนาะแต่ก็ไม่แน่นะเนี่ยเพราะว่าเนี่ยแปดบวกกับหลักหมื่น หนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับเพิ่มแต้มไปเป็นศูนย์เนี่ย นะครับเนาะเออเนี่ยมันจะออกเหมือนกันกับในนี้ไหมให้เก้าศูนย์เหมือนกันนะครับเก้ามาในหลักสิบ เนี่ยเก้ากับศูนย์แสดงว่าเก้ากับศูนย์เนี่ยมาในหลักสิบนะครับ เท่าที่ดูแล้วนะฮะก็ตัวที่จะมาจับเลยนี่ก็ง่ายๆเลยนะฮะก็เอาในที่ในหลักสิบก่อนหน้านำไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ อ่าตรงนี้ห้าเนาะ เพิ่มแต้มไปเป็นหกลดแต้มมาเป็นสี่ สี่ ห้า หก อ่าเนี่ยผลออกสี่ เจ็ด เจ็ด สี่ มันก็จะมีบางงวดนะที่ที่ไม่มานะครับอ่ะสี่เหมือนกันนี่ สาม สี่ ห้า อ่ะนี่ห้า หนึ่ง นี่ก็มานะครับมาบนมาล่าง แล้วก็ตรงนี้นะครับสี่ เอาสี่มานะครับเพื่อที่หาในวันนี้นะในหลักสิบก็จะได้สาม สี่ ห้า เนาะไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ อันนี้สี่ ห้า สี่ ห้าเออสองนะต้องเป็นสอง สาม สี่นะครับขออภัย ก็นี่แหละอ่ะเนี่ยมีมีงวดนี้นะครับที่ที่ไม่เข้าเนาะอืมนะครับแล้วก็ในงวดนี้นะฮะเก้า แปด เก้า ศูนย์ผลออกเก้า สาม นี่เก้า สามนี่แหละมีแค่ในงวดนี้นะครับที่ไม่มานะถ้าจับแบบเนี้ย ก็จับได้ไม่เยอะนะครับหก หกชุดเท่านั้น นะครับนี่มาบนนะแล้วก็ถัดมาแปดกับเก้าได้แล้วเนาะก็เอาในหลักสิบก็คือเก้า มาจากนี้นะลดแต้ม เพิ่มแต้มผลออกเก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ นี่ก็มาในที่ในล่างนะครับมาบนมาล่างนะสลับกัน นะแล้วก็ในตรงนี้เอาในหลักสิบ สาม สามเพิ่มแต้มไปเป็นสี่ลดแต้มมาเป็นสอง นะครับก็ผลที่ออกก็เป็นในที่ในเก้า สี่ นี่เก้า สี่มาล่างนะตรงๆ แล้วก็วันที่ยี่สิบนะฮะอ่ะเอาใน ตรงนี้นะครับเก้าเนาะในหลักสิบเพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้มนะครับก็ผลออกห้าศูนย์ ก็มาตรงๆเนี่ย ล่างมาสี่งวดติดๆเลยอ่าสามงวดติดๆเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ล่าสุดนะฮะก็ต้องนำหลักสิบในวันศุกร์ก่อนหน้านะก็คือศุกร์ที่ยี่สิบนะหลักสิบก็จะเป็นเก้า เพิ่มแต้มไปลดแต้ม นี่แหละนะครับก็จะได้นะครับ หก นะครับ หกคู่นะอ่าเก้าแปด เก้าเก้าเก้าศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์เออนะงวดที่แล้วออกเก้าเก้างวดนี้ออกศูนย์ศูนย์หรือเปล่านะครับเนาะอ่ะยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะครับนี่แหละนะครับสำหรับในหวยลาวในวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็ขอให้สูตรเนี้ยนะครับเข้าอยู่แล้วกันนะครับแต่ที่แน่ๆเนาะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเนาะก็เข้ามานะครับเจ็ดศุกร์ติดๆต่อๆกันแล้วนะครับสองตัวติดมาหนึ่งตัวนะฮะอันนี้มาเจ็ด มาหนึ่ง มาเจ็ดมาหนึ่ง มาเจ็ดมาสาม เออหลังๆนี่เก้ามาเยอะเนาะมาเก้า มาเก้ามาห้า อืมสลับกันมาเนาะ นะครับรอบนี้ก็ได้ทั้งเก้าทั้งศูนย์นะครับแต่ที่แน่ๆนะหนึ่งเก้าเนาะเพราะว่านะครับย้อนหลังไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะห้าศุกร์ติดติดต่อต่อกันนะครับที่มีเก้านะครับล่าสุดนะฮะวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี้ยจะมีไม่มีมาไม่มาออกไม่ออกนี่ก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันถ้าไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้บางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีเลขนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะอ่ะยังไงถูกใจซื้อไม่ถูกใจผ่านได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยให้กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามานะครับก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะวันศุกร์ขอให้มีความสุขเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ